ดูเหมือนว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อาจจะไม่พร้อมไปอีกสักพักนะครับทำให้เข็มขัดคิกบ็อกซิ่งรุ่น หกสิบห้า กิโลกรัมหรือรุ่นแบนตัมเวทนะครับต้องหาผู้ท้าชิง สอง คนนะครับขึ้นมาชิงแชมป์เฉพาะกาลนะครับยูกิโยซะนะครับตอบสื่อมวลชนนะครับหลังชกเสร็จนะครับยูกิตอบว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมชนะอดีตแชมป์อย่างเพชรธนงเพชรเฟอร์กัสนะครับครั้งนี้ผมชนะคนอย่างซุปเปอร์เล็กได้ถ้าต้องแข่งกับนาบิลเพื่อชิงแชมป์เฉพาะกาลทั้งที่นาบิลไม่มีอันดับเลยเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลสำหรับเขานะครับเขาต้องการชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งจากโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับแหมแล้วก็ไปป้องกันแชมป์กับนาบิลครั้งแรกแบบนี้ก็ได้นะครับเขาอยากชิงกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้มากกว่าต่อยกับนาบิลอานานนะครับโอ้โหก็ถือว่าเจ้าตัวเลือกได้ดีนะครับเพราะว่าต่อยกับโจนาธานเลยดีกว่านะครับยังมีโอกาสได้แชมป์นะครับต่อยกับนาบิลนี่ก็แชมป์ตัวจริงก็ไม่ใช่นะครับก็ต้องไปต่อยกับแชมป์อีกทีหนึ่งครับก็ดูเหมือนว่าโยสะตอบได้ดีนะครับส่วนบอสชาตรีนะครับเสริมนะครับผมยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เลยนะครับธรรมดาแล้วเนี่ยถ้ากล้ามเนื้อหัวไหล่ฉีกนะครับอาจจะต้องพัก หกถึงสิบสอง เดือนเลยนะครับผมยังไม่ได้คุยกับแฮกเกอร์ตี้ว่าเขาจะเลือกวิธีผ่าตัดไหมถ้าเลือกวิธีผ่าตัดก็ต้องพักฟื้นนานขึ้นไปอีกนะครับแต่ถ้าอาการไม่หนักเนี่ยเขาอาจจะสามารถกลับมาสู้ได้เร็วขึ้นนะครับส่วนบอสชาตรีเสริมอีกนิดนึงนะครับฮิโรมิเนี่ยเป็นนักชกที่ดีมากนะครับในรุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับธรรมชาติของเขามีร่างกายใหญ่นะครับตัวโตแต่นาบิลนะครับชนะเขาทุกยกเลยผมเหลือเชื่อมากครับโอ้โหไฟนี้ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับนาบิลกับโยสะนะครับมีโอกาสเจอกันแน่นอนนะครับบอสชาตรีเผยมาแล้วนะครับผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าจะคุยกับทีมงานว่าทั้งสองคนเนี่ยสมควรจะได้ขึ้นชิงแชมป์จริงๆไหมนะครับแหมก็ต้องรอดูบอสชาตรีนะครับว่าคุยกับทีมงานแล้วจะจัดลงตัวไหมนะครับสำหรับโยสะกับนาบิลอานานนะครับนักข่าวนะครับถามเสริมมาอีกนะครับว่าเราคงต้องรอว่าทำให้ไฟต์นี้เกิดขึ้นก่อนรถถังกับน้องโอชิงแชมป์ Muay Thai หรือเปล่านะครับพี่ชาตรีก็ตอบว่าผมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยนะครับเวลานั้นเหมาะสมกลับไปที่ญี่ปุ่นอีกครั้งนะครับพี่ชาตรีก็เผยสัญญาณมาบอกนะครับว่าอาจจะจัดคู่นี้ในวันหนึ่งเจ็ดห้าที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแหมก็ทั้งคู่โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับก็ต้องดูนะครับว่าจะลงตัวที่ fight card ไหนหรือวันไหนนะครับวันลุมพินีวันแชมเปี้ยนชิพนะครับวัน Fight Night นะครับซึ่งต้องเป็นวันตัวเลขแน่นอนนะครับวันหนึ่งเจ็ดห้านะครับบอชาตรีเผยอีกนิดนึงนะครับว่ายูกิโยสะเนี่ยเขาสามารถทำให้ซุปเปอร์เล็กดูเหมือนเป็นนักมวยธรรมดาธรรมดาได้เลยนะครับผมไม่คิดเลยว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับส่วนนาบิลนะครับก็ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับแต่ระดับของยูกิโยสะมันน่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับโอ้โหนาบิลอานานนะครับก็ทำฮิโรมิเป็นแชมป์ เค วัน นะครับโอ้โหทำเหมือนเป็นของเล่นไปเลยนะครับทำดูเป็นธรรมดาไปเลยนะครับโอ้โหบอสชาตรีถึงก็ต้องชมนะครับจริงๆแล้วนะครับบอสต้องกลับไปคุยก่อนนะครับว่านาบิลอานานนะครับกับยูกิโยสะเนี่ยสมควรจะขึ้นชิงแชมป์จริงๆไหมนะครับหรือว่าจะเป็นชิงแชมป์เฉพาะกาลก่อนนะครับก็ต้องดูทางบอสหรือว่าทางเพจวันอัปเดตอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารวงการมวยให้ฟังนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ